สวัสดีครับผมเป็นมีเพลเยอร์มาอยู่ในเกม Edition อ่ะ อือหือมาอยู่ใน part สี่นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ ผมได้ทำการปรับซับไตเติล ใหม่แล้วนะครับ ก็ที่ดูผ่านๆมาสาม part ผมไม่ได้เปิดซับไตเติลไว้ซะเลย ผมลืมไปว่าผมปิดไว้ ไม่ได้ปิดหรอกโหลดมาแรกก็ลืมเลย ลืมเปิดมันปิดให้อยู่แล้วล่ะ โอเค ทำ quest ต่อ quest ของในวันนี้ part สี่ก็คือ Dash Beat หรือว่าจูบครั้งแรกนะ โอ้ baby ฉันเพิ่งเจอวันนั้น ตายฉันเอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องจูบไปโอ้ มั่วแล้วร้องเพลงก็มั่วอีก ไป let's go girl room นะครับ หอพักหญิง อืม ทำ quest ทำ quest อาจารย์เอ้ย อย่ากรีดแน่ Dash Beat จูบครั้งแรก
Give it back!
Or what?
เอามานี่ นะ
Or, well, just give it back!
ว่าย ทำไม
Are you threatening me, Hellmouth?
เอามาเดี๋ยว นี้แล้วเธอก็หนีไปซะ
I just, just give it back!
แล้วแล้วไงอ่ะ
You can't just steal things from me!
แต่ฉันอยากจะได้มันนะ
Unfortunately for you, my pig ugly friend,
แต่ ไงเธอก็ไม่ได้ หรอก
that is exactly what I can do.
เธอมันเหมือนกับ แม่จักรี
In fact, I can do anything I like in this place.
เลย
Anything at all.
ฉันจะเอาของแบบนี้ไปซ่อนไว้
Ciao, Spotty.
เชิญตาม สบาย
Give it back!
เอามา
แต่นะ
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv.
แล้ว แก มาบุกหอหญิงได้ไงเดี๋ยวก็เจอครูเล่นงานหรอก
I see you undressing me with your eyes.
ไปเล่นตรงโน้นไป
You wish.
ฮอปกิน
อะไร วะเนี่ย
Please, will you help me?
ช่วยฉันด้วย
Do I have to?
Yes,
ให้ทำอะไร
it's vital.
ใช่
She's stolen my lab notes.
ช่วยฉันเอา ของนั้นหน่อยมัน สำคัญจริงๆแล้วเธอ
Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school.
จะมาไปแฉฉัน
Now I won't find a cure for cancer.
ว่า ครอบครัวฉันมีความผิด พลาด
Basically, the future of the whole world rests on those notes.
ฉัน กลัว ลาย อ่ะ
What's in it for me?
Well,
จะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
if you get them back, I'll...
แลกกับการจูบ
I'll kiss you.
หนึ่งทีเอาปะ
Oh,
อ๋อ
that's okay.
จะเอาก็ได้
Oh,
โอเค
okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
งั้น ตอนนี้ เลยนะ แต่ ต้องไวๆ ด้วย ไปตอนนี้ เลยยิ่งดี
Relax. One set of lab notes coming up.
โอเค เดี๋ยวจัดไป คุย ต้องพูดว่าคุยเลย กูลืมปรับซับไตเติลอะไรวะ แป๊บหนึ่ง แม่ง เออ มัน off ไว้จริงด้วย เวรกรรมไหม accept เลย โอ้ย ไป ลืมเปิดซับไตเติลก็เปิดไว้แล้วนะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจ คราวก่อนเราก็ได้สเก็ตจากบักกี้มาแล้วนะ ใช้เป็นประโยชน์ อย่า อย่าจับกูนะ เออ ตอนนี้เราก็ต้องไปลงยิมใช่ไหม เพราะว่าแม่สาวโสเภณี เอ้ย ไม่ใช่ แม่สาวคนนั้นเขา ขโมยของของใครก็ไม่รู้อะ นั่นแหละ เราก็ต้องไปเอาคืนให้เขา แต่เขาก็แลกสัญญาก็คือจูบ เขาจะจูบเรา อือหือ พูดอย่างนี้ผมก็เขินแย่ อีอีล้อเล่น เฮ้ย ไปเว้ย รีบทำ quest เอ้ย ผิดทางชัดๆ โอ้ ไม่น่าคุยเพลิน ที่นี่มีแผนกขมับเปล่า เออ ไปไป ใครเล่นอะไรวะ ภารกิจนี้ก็คือให้เรามาปลดล็อก safe ล็อกเกอร์นะ พอล็อกเกอร์เราก็ทำการหนีอาจารย์ มันจะมีคนไปฟ้องร้อง ฟ้องเรียน แต่ผมสงสัยว่า mission เนี้ยจะ fail หรือเปล่า เฮ้ย อย่าเห็น มันฟ้องอาจารย์แล้วเร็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 วโอ้ยรีบเปิดเร็วเร็วเร็วอาจารย์มาแล้วหยิบหยิบหยิบจิมมี่จิมมี่จิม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 จานมาจิมจิมจิมไปแล้ว เฮ้ย อืมมาแล้ว หนีเร็ว หนีหนีหนีเฮ้ยอย่าขวางดิพวกเวนกำลังคนกำลังนั่นไง ออกไป เออไม่ใช่เรื่องของมึงไปไปไปรีบกลับเร็วเร็วอาจารย์มาอาจารย์กูไม่รู้เรื่องอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละอาจารย์อาจารย์อาจารย์แหมวิวิวิ่งแล้วไม่สนแล้วข้างหน้ามีคนหนึ่งสเก็ตสเก็ตบอร์ดแก้ปัญหาไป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 อือหือหนีอาจารย์ยิ่งกว่าเล่นเอาลาดิกเฮ้ยเอาอีกแล้ว วิ่งซิกแซกอืมสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดไปเร็วไปจานไปจับคนหนึ่งเออไปแล้วเว้ยโอ้ยไปเฮ้ยเอาอีกแล้วอ๋อไม่ใช่เหรอเด็กเนิร์ดโอ้เด็กนักเรียนทั่วไปนึกว่าอาจารย์ไปเราต้องจูบเนียนๆหน่อยหลบอยู่ข้างหลังตามสัญญานี้ใช่ไหม
Thank you.
ขอบคุณมากนะจิมมี่สวยงามมาก
Nice lip gloss.
ไหนรางวัลล่ะหมับอือหือหมับเข้าให้
Partner for this uh, project.
จิมมี่น่าจะมีความสุขน่าดูนะอืม
That's it?
เยี่ยมไปเลย
Before becoming a renowned brain surgeon.
ต่อเลยอีก quest หนึ่งภารกิจนี้ชื่อเอ่อ The Candidate อุ้ยเดทครั้งแรกเลยเหรออุ้ยมี quest เดียวด้วยออกไปพวกเวนเฮ้ยจานอย่าจับกูนะอยู่อย่างนี้ใช่ป่าวะเชื่อว่าอยู่อย่างนี้ quest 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 อยู่ไหนวะเฮ้ยไม่กูไม่รับ job ถอยไปไอ้พวกบ้าหาเรื่องอะไรกูนักหนา ไอ้ส่วนใหญ่จะมีคนมาจ้างไงพวกที่หัวลูกศรสีฟ้า เอ้ยหัวกาบาสีฟ้าเพราะเหมือนรับจ็อบไงไม่รู้อะภารกิจอยู่ไหนวะไม่เป็นงี้วะอ๋ออยู่ด้านล่างแน่เลย ผมว่างั้น ด้านล่างด้านล่าง โอเคใช่จริงด้วย เลี้ยวซ้ายเอ้ยตกใจอาจารย์จริง โอเค The Candy Date เดทครั้งแรกนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยไม่ได้ใช่พูดเดทนี่หว่าไม่ใช่โอ้ลืมไปภารกิจนี้มันคุ้มกันเนี่ยหรอกูก็ฟังเดทผิดอัน
How original.
เฮ้ย
Call me a nerd.
นั่นมันเด็ก ทำไมต้อง รังแกเด็กเนิร์ดอ่ะ
What next? Four eyes?
เข้าใจไหมเนี่ยฉันเคยทำอะไรผิดให้พวกนาย
Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me.
ฉันแค่อยากเป็นประธานนักเรียน
What's this?
ประธานนักเรียนมันคงไม่เนิร์ดอย่างนี้หรอกโอ้
Tourist.
ดู
Class president, Bonnie.
ยอมถึงก็ยอมเสี่ยงมา
It says class president.
ติดป้ายประกาศเพื่อเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะ
That's you?
I'm the most suitable candidate I know.
ขอบคุณ มากเลย
Yeah, so's your mom.
เฮ้ยนายไม่ควรทำอย่างนี้นะ
Yeah, right.
เออาร์พวกนี้ก็ฟ้องแม่นะไป
Oh, oh,
ไม่โอ้ดึงเกงในด้วย
Yeah,
เอื้อ
yeah, dude.
เยี่ยม
Look at Forget to wipe.
ไปดีกว่า อย่าไปสนใจพวกมัน
How's the campaign, Ernest?
ว่าไงโดน รังแกมาใช่ไหม
You'll vote for me, won't you?
Yeah, not a chance.
นายจะ ล้อเลียนฉันไปถึงไหน
What if I pay you?
นายต้องการซ้ำเติมใช่ไหม
Pay me? Now you're talking.
I always knew I was a born leader.
นายคุย กับฉันได้นะ
Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win.
ไม่ แต่ฉันอยากจ้างนายอะ ถ้าจ้าง เล่นในพวกนั้น
Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate.
ฉันก็ทำได้ เพราะฉัน ชอบเคลียร์พวกอันธพาลอยู่แล้ว
Oh,
อ๋อ
unless I had a security manager.
โอเค งั้นมาเป็น security เอ้ยงั้นมาเป็นผู้คุ้มกันให้ฉันเถอะนะขอร้อง
Oh, please, please,
No, security managers cost a
ล่ะ ขอร้อง
please.
ได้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 
lot of money.
Oh, I have money.
ไม่ได้
I can pay you.
งั้นใช้ให้ตังค์ โอ้
I've always been a politician at heart.
ดีเลย ถ้าเรื่องรับจ้างก็จัดไป เฮ้ยแปลผิดตลอดเลยโอ้ไปไปก่อนอื่นต้องรีบไปคุ้มกันในนั่นก่อนถ้าผมแปลผิดแปลถูกขอโทษจริงๆนะครับ โอ้ลุกลี้ลุกลน
Gosh, sorry.
<laughs> ไปไปไปก่อนที่ขีดแดงหมดเข้าเอ้าห้องนี้ไม่ใช่เหรออุ้ยกำแล้วกำกำถอยไปพวกบ้า เอ วี room เอ้ย เอ วี room เลยเหรอวะมีมียาบีไหมอ่ะทุยอ่าเราต้องมาคุ้มกันประธานนักเรียนคนใหม่นะครับเอ้ยแต่ผมรู้สึกลายจริงๆอ่ะผมแปลผิดเนี่ยโอ้เรื่องมันเศร้าเศร้าจริงๆโอเคเราได้ป้อมปราการมาเราต้องดูแผนที่ดีๆเราต้องอย่าให้มันโดน
Welcome.
damage อยู่ด้านล่างฮะไม่ได้แดกกูหรอกอืมซ้ำเลย
My help.
อือ
How many of you out there
หรือจะเอา
abused by society?
จะเอาอยู่ไหนขวาเอ้ยซ้าย
By the establishment?
นี่ headshot
Brutalized?
ดีมากเลย
I Feel your pain, my children.
ผมต้องการให้คุณเลือกตั้งผม
Not despair.
นี่ผมกันให้ ก่อน ไม่ต้องไปแปลให้นั่นดีกว่า
Salvation is here, my
เออ ปล่อยมันพูดไป จริงๆผมก็จะแปลให้แหละ อืม คุ้มกันดีกว่า เดี๋ยวมันแยกสมาธิไม่ออกเนาะ บนบนบนเออ
We will usher in a new era of
อะไร ดู ดูเสียงคนเชียร์ร้องนี่แม่ง แม่งโคตรอันนาดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันจะโดนก็ตอนนี้แหละ เออ ถอยไป โอ้ยดีอะมันไม่โดน damage เลยทำได้ไงวะ ทำได้ไง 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 อยู่ไหน สะเอ้ย ขวา ขวา อืม บน บน เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นไง โดนไปหนึ่ง damage มึงก็โดนเหมือนกันแหละ อย่าให้เพื่อนกูโดนคนเดียว เขาอุตส่าห์รับ job เอ้ย ไม่ใช่ เขาอุตส่าห์จ้างกู แหม่
That sports are more meaningful for your future.
ขวา เอาเข้าไปกิน เอ้ย เอาไปกินไม่ใช่เอาเข้าไปกิน โอ้ มั่วละ เอาสักดอกไหม โอ้ย เมื่อกี้มีคนมาเรียกบ้านผม
I've been beat up just as much as you.
อืม ขอโทษ เอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ ที่ตัดคลิป เพราะมีคนมาเรียก ผมก็ออกไปดู เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ย โดนไปหนึ่ง damage เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย มุสาตัดคลิป เอาไปกินในพวกเวน เฮ้ยเฮ้ย เออ เขาอุตส่าห์รับจ้างกู
Closing, remember, a vote for
พวกคุณต้องตัดสินใจเลือกตั้งผมแน่
means a vote for me.
โหวตผมเถอะ
Thank you, everyone. Good night.
เย่ เย่ ไอพวกใช้กำลังนี่แม่ง ตั้งใจฟังมออืม ได้สิบดอลเลยอะ โอเค
And that's that.
เอา เอาเป็นว่าจบที่คลิปนี้นะครับ ว่า part หน้าจะมีอะไรสนุกสนุกนะครับ เจอกัน part ห้า สวัสดีครับ